สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Sense Tarot นะคะ อาจารย์หนึ่งสยามทาโร่ไพ่ทาโร่แห่งสยาม กลับมาพบกับทุกท่านเหมือนดังเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้จะเป็นดวงชะตาชาวลัคนาราศีเมษนะคะ คือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงวันที่ 16 เมษายนถึง 15 พฤษภาคม ชาวธาตุไฟทุกท่านนะคะ ดวงวันนี้จะเป็นดวงประจำเดือน สิงหาคม 65 ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไร ก่อนอื่นเลยอาจารย์ขอเริ่มต้นสำหรับไพ่พลังงานหลักว้าวชาวเมษคะคุณได้ไพ่โชคดี โชคลาภสุดปัง สำเร็จสมหวังดังใจปรารถนาทุกประการนะคะ ขออานิสงส์ผลบุญ บุญญาบารมีทั้งบุญเก่าบุญใหม่ที่คุณสร้างไว้ดลบันดาลประทานพรให้ชาวลัคนาราศีเมษ ประสบความสำเร็จนะคะ ในด้านการงานเนี่ยอาจารย์มองว่าคุณจะมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับ บางคนปรารถนาจะมีลูกจะมีบุตรสืบสกุล นะคะสำหรับใครสมัครงานเอาไว้ หรือรอคอยโอกาสธุรกิจเอาไว้นี่คือสุดปังมากๆ ดวงชะตาฟ้าเปิดนะมากับดวงนะคะ ขนลุกมากเลย โอกาสเงินโอกาสทองมาอีกแล้วใบที่2นะคะ เจรจาเป็นเงินเป็นทองดวงณเมตตาสริการินทองค่ะ เรียกเงินเรียกทรัพย์เรียกโชคนะคะ ในเดือนนี้นะสำหรับใบสุดท้ายยังเป็นความโหสุดปังอย่างต่อเนื่องนะไพ่ The World นะคะ ความสมบูรณ์แบบความสมบูรณ์ในชีวิต นะบางคนจะมีดวงในเรื่องของการเดินทางต่างประเทศทำงานต่างประเทศทำธุรกิจต่างประเทศ บางคนได้รับข่าวดีจากทางไกล และเป็นไพ่หนึ่งในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเปิดทางให้คุณ บอกเลยว่ามากับดวงนะดวงสุดปัง ดีทุกทางเด่นทุกทางเลย เดือนนี้คือบอกเลยชาวเมษ เป็นที่หนึ่งนะ เป็น the best one นะคะ สุดยอดเลย ขอให้เงินทองไหลมาเทมานะประตูรับทรัพย์รับโชคเปิดทุกทางนะคะ มาดูต่อสำหรับพื้นดวงกันเลยค่ะ สำหรับใบที่หนึ่งนะคะตนุภพตัวเรามีโชคดีจากการพูดการเจรจาอย่างที่บอกว่า ดวงณเมตตาสริกาลิ้นทองนะคะ เจรจาเป็นเงินเป็นทอง เจรจาเรื่องงานก็ประสบความสำเร็จ เจรจาในเรื่องความรัก คนรักคนอุปถัมภ์เยอะนะคะ เจรจาในเรื่องธุรกิจก็ติดต่องานง่าย เรียกเงินเรียกทอง ใบที่สองคือมากับโชคลาภบุญภาวาสนาส่ง นะคะ เงินทองช่วงนี้บอกเลยว่าเปิดประตูรับทรัพย์รับโชค ใครขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ในเรื่องการเงินนะ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จที่สำคัญนะคะ คุณมากับดวง โชคดีมีชัย มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโต มีเกณฑ์มีโชคลาภก้อนโตเข้ามานะคะสำหรับใบที่3เป็นผู้หลักผู้ใหญ่สหัสชาได้รับความช่วยเหลือ เอ็นดูเมตตา ได้รับโอกาสดีๆ หรือบางคนมีโชคจากผู้ใหญ่ที่เคยรู้จัก นะคะหรืออาจจะเป็นคนในอดีตที่มีโอกาสได้ช่วยเหลือกันให้โอกาสกัน หรือถ้าใครทำธุรกิจที่จะต้องมีหุ้นส่วนคู่ค้าช่วยเหลือกันดีนะเดือนนี้นะคะ สำหรับครอบครัวยังเป็นคำว่าอดทนนิดนึง บางคนบอกว่าช่วงนี้งานเยอะมากเลย นะคะไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวนะคะหรือบางคนเดินทางบ่อย นะคะเหนื่อยหนักเหลือเกินแต่มันมีเกณฑ์ของความสำเร็จเข้ามา ถึงแม้ว่าคุณอาจจะมีภาระเยอะเดินทางบ่อย นะคะแต่ทุกอย่างเหมือนดวงชะตาฟ้าเปิดน่ะไปทำสิ่งไหนก็ตามก็ล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จนะคะ ปุตตะบริวารเรียกเงินเรียกทองลูกน้องดี นะคะเงินทองเข้ามาในธุรกิจในบริษัทหรือหน่วยงานของคุณเขาก็ทำงานได้ดีแบบเต็มกำลังนะคะ สำหรับเรือนอริอดทนอย่างที่บอกว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในเดือนนี้จะปรับเปลี่ยนไปอย่างที่คุณพึงพอใจ หรืออย่างที่บอกว่าคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สิ่งไหนที่เป็นทุกข์เป็นปัญหาหรือเป็นอุปสรรคจะมาลายหายสิ้นไปจะเปลี่ยนร้ายกลับกลายเป็นดีนะคะสำหรับความรักว้าวนอกจาก Lucky in Game แล้วยัง Lucky in Love ด้วย สำหรับใครบางคนที่รอคอยเนื้อคู่ตุนางานนะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาดูแลหัวใจ นะมีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องความรักคุณมีโอกาสได้เลือกเต็มที่สำหรับคนโสด ความคิดมากยังมีอยู่ หรือบางทีช่วงนี้ให้ระวังอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดนะคะ สำหรับสุภาค่ะโอกาสในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโตในเรื่องธุรกิจ หรือเป็นคำว่าผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะ สำหรับตำแหน่งการงานค่ะกรรมอาชีพการงานเป็นคำว่าความสำเร็จและความมั่นคง มีเกณฑ์ได้เฉลิมฉลองความสำเร็จในเรื่องการงาน และเรือนลาภะค่ะ คุณได้ไพ่ The World ขึ้นมา2ใบ ความสมบูรณ์ของชีวิต บางคนได้รับข่าวดีในเดือนนี้แน่นอนรองานจะได้งานรอธุรกิจข่าวดีทางด้านธุรกิจหรือโอกาสในเรื่องธุรกิจจะมีเข้ามา ใครทำงานเกี่ยวข้องกับต่างชาตินี่คือสุดปัง และที่สำคัญสำหรับเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนี่คือดวงดีมากนะคะ บุญภาวาสนาส่งในเรื่องความรักด้วยเช่นเดียวกันสำหรับคนรอคอยเนื้อคู่ สำหรับวินาศอาจจะเดินทางบ่อย หรืออาจจะเป็นในลักษณะของการที่เหมือนกับชีพจรลงเท้าอะนะคะไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัว หรือบางคนอาจจะต้องเดินทางไปติดต่อการงานการเจรจากับลูกค้าลูกขายเยอะนะคะแต่คุณก็ทำได้ดีอย่างที่บอกว่าแนะนำสวดมนต์พระคาถาเงินล้านสวดมนต์พระคาถาเมตตามหานิยม สำหรับใบสุดท้ายความเก่งฉกาจนะ The Magician นะคะคุณจะมีโอกาสความสำเร็จเข้ามาในเดือนนี้มากมายจากสติปัญญาความรู้ความสามารถบางคนมีเกณฑ์เรียนต่อนะคะหรือบางคนมีเกณฑ์ได้รับเขาเรียกว่าการยอมรับ ไม่ว่าคุณทำสัมมาอาชีพใดๆก็ตามอยู่ตอนนี้ จะได้รับการยอมรับจะมีชื่อเสียงจะเป็นที่เคารพ หรือจะเป็นอะไรที่ทุกคนยอมรับในความสามารถของคุณนะคะถือว่าดวงดีนะ อาจารย์ขอเจาะลึกกันต่อในสถานการณ์การงานนะคะ การงานว้าวโชคดีอย่างที่บอกว่าประตูโชคประตูชัยเปิดรับทรัพย์รับโชคทุกทาง ดังนั้นเดือนนี้ถ้าใครสมัครงานเอาไว้โอ้โหมีโอกาสได้เรียกตัวเข้าทำงานมีโอกาสที่จะสัมภาษณ์เราโดนใจถูกใจเยอะมากนะคะมีโอกาสได้งานสุดๆอย่างที่บอกว่าเดือนนี้เด่นในเรื่องเจรจาอย่าพูดอะไรที่ขัดโชคตนเอง นะคะดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเจรจาเรื่องงานหรือธุรกิจการค้าเจรจาดีจะมีทรัพย์เจรจาดีจะมีโอกาส เจรจาดีจะมีข่าวดีเข้ามาในเรื่องที่คุณติดต่อลูกน้องดีนะเดือนนี้นะคะขยันทำงานอย่างเต็มที่เต็มกำลัง และที่สำคัญนะคะอย่างที่บอกว่าคุณเป็นที่พึ่งนะคะอาจจะมีคนเข้ามาขอให้คุณช่วยเหลือเยอะหรือช่วยงานเยอะ หรือบางทีขอในเรื่องของคำแนะนำทางด้านการงานหรือขอให้คุณ support งานเขานะคะเอาที่เราไหวอาจารย์มองว่าในมือคุณที่คุณถือครองในเรื่องการงานอยู่ก็เยอะแล้วนะคะ ถ้าเราแบกขึ้นไปอีกเนี่ยดูด้วยว่ากำลังของเราพอไหม แต่ความใจใหญ่ของชาวลัคนาราศีเมษหรือความ เป็นคนมีน้ำใจเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่ให้อยู่ในเกณฑ์ที่พอดีไม่ใช่เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะสำหรับในเรื่องการเงินกันบ้างโอ้โห ไพ่โชคดี ขึ้นมาเป็นใบที่2เลย The Sun นะคะ2สำรับแล้ว ตอกย้ำความปังณจุดนี้ นะคะเศรษฐีใหม่ชาวลัคนาราศีเมษมีโชคก้อนโตนะคะมีเงินก้อนโตเข้ามาประสบความสำเร็จในเรื่องการลงทุนการเจรจาธุรกิจการค้าโอกาสเงินโอกาสทองเฉลิมฉลองในเรื่องการเงินนะคะ โอ้โหดวงดีจริงๆ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณมองหาเหมือนการลงทุนขยับขยายโปรเจกต์ใหม่หรือกำลังคิดจะทำอะไรเพิ่มเติมนะ ดวงชะตาฟ้าเปิดนะเป็นคำว่าเจริญรุ่งเรือง ต่อไปอีกดีแล้วดีขึ้นไปอีกนะคะอย่างที่บอกว่าคนดวงจะดีเนี่ยอะไรก็ฉุดไม่อยู่นะคะขอให้สำเร็จสมหวังดังใจปรารถนานะคะ สำหรับเรื่องเรียนกันบ้างเรื่องเรียนต้องมีความมุมานะเป็นพิเศษเดือนเนี้ย เด็กถือดาบเนี่ยมีความมั่นใจมีความมุมานะ ดวงจะมีคนอุปถัมภ์เป็นเพศหญิงอาจจะเป็นคุณแม่ ญาติทางฝั่งแม่นะคะหรืออาจารย์ผู้หญิงนะคะ จะมีคนที่อุปถัมภ์ในเรื่องการเงินการศึกษา บางคนได้ทุนการศึกษา บางคนช่วงนี้อาจจะต้องใช้เงินไปกับในเรื่องการเรียนการศึกษาแต่ก็มี ดวงอุปถัมภ์ที่ดีนะคะ เขาเรียกว่ามีโชคช่วยนะเหมือนกับคุณรอคอยจังหวะบางสิ่งบางอย่างในเรื่องการเรียนอย่างเช่นสอบเรียนต่อ นะคะขอทุนการศึกษา หรืออยู่ดีๆผลงานในด้านการเรียนของคุณ จะเหมือนโดดเด่น หากไปแข่งขัน หรือหากไปส่งผลงานไปประกวดเนี่ย อาจารย์เชื่อว่าคุณจะได้รับรางวัลอย่างแน่นอน สอบก็สอบผ่านนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือโอกาสที่ดีจากผู้ใหญ่นะคะ มาดูต่อสำหรับความรักคนโสดนะคะ คนโสดจะเป็นเช่นไร ว้าว นอกจากการงานที่สุดปังแล้วนะคะ ความรักอยากจะบอกว่าระวัง เหมือนกับดวงเดือนนี้เรามีเสน่ห์มากๆ ระวังคนมีคู่แล้วมาจีบมาชอบ ระวังบรรยากาศรักซ้อนซ่อนเงื่อน ปิดปิดดับดับเปิดเปิดอยู่อย่างนี้นะคะ ไม่เปิดตัวอันนี้ต้องระมัดระวังนะ มีคนแอบรักคุณแต่เขาไม่สามารถเปิดตัวได้นะคะ และก็มีคนที่พร้อมที่จะเปิดตัวเต็มที่ ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้อย่างที่บอกว่าดวงชะตาฟ้าเปิดนะคะ มีโอกาสที่มีคนเข้าหาคุณเยอะมากอะ ความรักเนี่ยจำว่าอยู่ในช่วงจังหวะการตัดสินใจจันเปิดนิดนึง รถไฟชนกันนะคะ อย่างที่บอกว่า คนมีเสน่ห์นะ ต้องระวังคนที่ เขาเรียกว่าแอบมาหลังบ้านน่ะแอบมาติดต่อเจรจาต่อหน้าทำเป็นไม่สนใจนะคะ อยู่ลับหลังคนอื่นเนี่ยมาเข้ามาเหมือนมาจีบมาชอบ หรืออาจจะเป็นในลักษณะของคนที่มีเนื้อคู่มีคู่อยู่แล้วมาจีบมาชอบอันนี้ต้องระมัดระวังนะ เพราะดวงคุณน่ะคุณสามารถเลือกได้ดวงดาว จะเลือกแบบไหนที่คุณรักคุณชอบที่คุณสามารถที่จะไปต่อด้วยยาวๆ อันนี้คือคำตอบนะคะ เป็นเพื่อนคู่คิดของคุณเป็นคนที่เคียงข้างคุณได้ เอาคนที่พร้อมที่จะเปิดนะ อย่าเอาคนที่ ให้คุณอยู่ในเงา ดังนั้นเนี่ยคุณมีของดีอยู่แล้ว คุณมีดีอยู่แล้ว มีโอกาสเลือกอยู่แล้วนะคะ อาจารย์ขอเปิดคำแนะนำเพิ่มเติมหน่อยในเรื่องความรักนะ มีคำแนะนำสำหรับความรักคนโสดอย่างไรนะคะ อย่างที่บอกว่า Great Fortune นะคะ โอกาสทอง นะคะ โอกาสทองมีมาให้เลือกนะคะ ให้เลือกเพชรอย่าไปเลือกก้อนกรวดนะคะ คุณเป็นคนที่คาดหวังกับความรักค่อนข้างสูง นะ แล้วก็คนที่จะคาดหวังในตัวคุณเขาก็คาดหวัง เพราะคุณเป็นคนที่ทำงานเก่ง บริหารจัดการเก่งทำงานเก่งดังนั้นเนี่ยจะมีดวงที่จะเจอคนที่เป็นคนที่ใช่สำหรับใจ นะคะ มีดวงที่จะเจอเนื้อคู่ตุนางานนะเป็นพรหมชะตาลิขิตที่ดีคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะจันขออวยพรให้ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักนะคะ คนโสดนะ มาดูต่อสำหรับคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ดวงจะเป็นเช่นไร สบายสบายนะคะ เอ๊ะช่วงนี้คุณเปิดใจกับใครหรือเปล่านะ นั่นไง นะคะ มีคนแบบเหมือนกับพยายามจะเข้ามาในความสัมพันธ์นะ เป็นมือที่สาม ไม่เข้ามาทางคุณก็อาจจะเข้ามาทางแฟนคุณ เพราะว่าปัตตานีเนี่ยเป็นไพ่ของโอกาสและการตัดสินใจ มันมีแนวโน้มสูง อาจจะเป็นในลักษณะของคุณด้วยก็ได้ ที่อาจจะมีโอกาสเข้ามาดูดีๆก่อนว่าเขาคาดหวังอะไรกับเรา นะคะอาจารย์มองว่าคนที่รักดีอยู่แล้วกับคู่รักคู่ครองเนี่ย จะมีตัวมารเข้ามานะคะ จะมีตัวมารเข้ามา คืออาจจะทำให้เรารักเราหลงในช่วงแรกแต่สุดท้ายแล้วเขาไม่ได้มีความจริงใจ ไพ่อนุนะสำหรับคุณผู้หญิงต้องระมัดระวัง เพราะว่ามันอาจจะมีเกณฑ์ของการที่เหมือนกับ แอบคบหรืออยากที่จะมามีความสัมพันธ์กันแบบว่าเปิดเผยไม่ได้หรือเอาเปรียบเราในเรื่องความรักนะคะ เขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรน่ะช่วงเนี้ย ถ้าคุณรักกันดีอยู่แล้วเนี่ย ชวนกันไปทำบุญนะกับคู่รักคู่ครองนะคะ จะได้เขาเรียกว่าแคล้วคลาดจากดวงเจ้ากรรมนายเวรในเรื่องความรักนะคะ มาดูคำแนะนำอย่างที่บอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนมีเสน่ห์ นะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากๆเลย มีคนเขาอยากที่จะติดต่อคุณมาส่งเมสเซจ ติดต่อกันมาทุกช่องทางนั่นแหละ อยากจีบคุณน่ะ เอายังไงนะคะ เฟลค่ะ เฟล พอเลยนะคะ เพราะมีไพ่เตือนขึ้นมาแล้ว2สำรับนะคะ ทั้งเจ้ากรรมนายเวรเอ่ย ทั้งคนเอาเปรียบเอ่ย ทั้งต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างนะคะ เป็นคนที่ต่อหน้าดี ลับหลังก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง เชื่อเถอะ ช่วงนี้ เขาเรียกว่า safe zone อยู่กับความรักที่คุณมีนั่นแหละดีที่สุด อย่าได้ไปหาโอกาสที่จะทำให้ความรักของคุณมีปัญหาเลย เพราะมันจะทำให้คุณเนี่ยเหมือนกับดวงตกในเรื่องความรักนะ ถ้าคุณไปลงเอยหรือว่าเปิดโอกาสให้ใครในช่วงนี้เขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ดังนั้นหากรักกันดีอยู่แล้วนะ อย่าไปเชื่อคำคนง่ายๆนะคะ คนที่แต่งงานแล้วกันบ้างช่วงนี้สบายใจค่ะ ทุกอย่างลงตัวนะ บริหารจัดการครอบครัวได้ดีนะคะ และที่สำคัญเนี่ยมันมีบางเรื่องที่คุณอยากจะทำแต่ไม่มีเวลานะคะ ก็หาโอกาสจุดจังหวะที่เหมาะสมค่ะ มันไม่สามารถที่จะทำอะไรสำเร็จได้เพียงแค่วันเดียวหรือเดือนเดียว ดังนั้นเลือกจังหวะที่เหมาะสม แล้วก็อาจารย์เชื่อว่าทุกอย่างที่คุณวางแผนเอาไว้มันจะมีโอกาสของมันเองนะคะ จะมีโอกาสเริ่มต้นของมันเอง อย่าไปคิดกังวลในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะคะ อาจารย์ขอดูคำแนะนำนิดนึงในเรื่องความสัมพันธ์ในด้านความรัก ความรักก็ยังโอเคอยู่ค่ะ ดูแลซึ่งกันและกันได้ดี บางทีคุณไม่ค่อยมีเวลาอาจจะมีเกณฑ์เหมือนกับว่า ช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยดูแลลูกหลาน ทดแทนนะคะ แล้วก็เดือนนี้จะเป็นอะไรที่เหมือนกับว่า เหมือนบางคน มีเกณฑ์ว่าพร้อมสำหรับการตั้งครรภ์แต่งงานกันมานาน ยังไม่มีบุตรจะมีเกณฑ์มีบุตรสืบสกุล นะคะมีเกณฑ์มีบุตรสืบสกุลหรือมีการวางแผนในเรื่องการมีบุตรหรือการวางแผนในเรื่องของครอบครัวมากขึ้น นะคะอยู่ในเกณฑ์ที่ความสัมพันธ์ไม่น่าห่วงหรอกนะช่วงจังหวะเนี้ยทำอะไรก็ดูดีไปหมดนะเหมือนคนรักของคุณเนี่ยเขาดูแลคุณไม่ห่าง นะคะตัวติดกันทำอะไรก็แบบ support กันเต็มที่นะคะ อาจารย์ขอเปิดเพิ่มสำหรับคำแนะนำด้านอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ มีคำแนะนำใดบ้างสำหรับดวงชะตาชาวลัคนาราศีเมษนะ ชาวเมษนะคะ เริ่มต้นที่ใบที่1เลยนะคะว้าวอิสระ ความสดชื่นสดใส นะคะอิ่มอกอิ่มใจ อย่างที่บอกว่าช่วงนี้นะเป็นช่วงจังหวะที่คุณค่อนข้างรู้สึกผ่อนคลายทุกอย่างดูลงตัว นะคะหากจะเสริมยังไงอย่างที่บอกว่าทำบุญอาจารย์แนะนำไถ่ชีวิตโคกระบือหรือปล่อยนกปล่อยปลานะคะ อันนี้ส่งผลบุญนี้จะช่วยหนุนนำดวงชะตาคุณให้ดียิ่งขึ้น ระวังคำพูดอย่างที่บอกว่าเรื่องของการพูดเป็นเรื่องที่ สำคัญในเดือนนี้จะมีโชคมีความสำเร็จก็เกิดจากการพูดนะคะจะมีโอกาสของการมีคู่ตัวนางงานไหมหรือว่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตไหมก็ขึ้นอยู่กับการพูดการเจรจา นะคะ สำหรับใครที่ไม่ค่อยโอเค เข้ามาแบบในความรู้สึกว่าเอาเปรียบเราหรือว่าเข้ามาแบบไม่จริงใจในปิดโอกาสเขาไปเลยนะคะ เพราะว่าเสมือนว่า อาจจะทำให้คุณเกิดแผลในใจแล้วก็ทำให้คุณเสียใจ ดังนั้นระวังคนที่จะพยายามเข้ามาเป็นมือที่3ในเรื่องความรักระหว่างคุณกับคู่รักคู่ครองของคุณนะคะ อาจารย์ขอสรุปด้วยไพ่เทพยากรณ์ค่ะท่านจะสรุปดวงชะตาชีวิต ชาวลัคนาราศีเมษอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มที่ใบที่1เลยค่ะอย่างที่บอกว่าระวังอารมณ์ โทสะโมหะ ที่อาจจะมาจากคนอื่นมากระตุ้นด้วยหรืออาจจะเป็นตัวเรานะคะ ในส่วนของการงานและธุรกิจการค้าการศึกษา หรือคำว่าความรักเนี่ย completion ขอพรพระตรีมูรติ ดลบันดาลประทานพรให้คุณประสบความสำเร็จนะคะสำหรับใบที่3คือการควบคุม นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงทุนการเจรจาธุรกิจการค้าอย่างที่บอกว่า มันมีบางอย่างที่อาจจะกระตุ้นต่อมเขาเรียกต่อมปรีดของเราอะ หรือทำให้เราเสียเรื่องอะต้องพยายามควบคุมสถานการณ์ให้ดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญระวังรักซ้อนเข้ามาค่ะ หากมีมาเมื่อไหร่ก็เปิดประตูที่จะรับเจ้ากรรมนายเวรมาเมื่อนั้นดังนั้นเนี่ยหากความรักคุณดีอยู่แล้ว ทนุถนอม นะคะแล้วดูแลมันอย่างดี ถ้าเปิดโอกาสแล้วมันนำพาความทุกข์ชีวิตอาจจะมีปัญหาตามมาภายหลัง คุณอาจจะต้องดับฝันของใครบางคนที่จะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์หรือทำลายความรักของคุณนะคะ อาจารย์ก็ดูดวงเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งกลิ้งๆนะคะ เราจะได้ไม่พลาดการติดต่อสื่อสารระหว่างกัน และท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนบุคคลก็สามารถติดต่อแอดไลน์กันมาได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานความรัก หรือเรื่องที่คุณเผชิญอยู่ก็สามารถปรึกษากันมาได้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ